สวัสดีค่ะพบกันเด็กแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันวันนี้คมพันธุ์ยี่ตำแจ่วด้วยค่ะพี่น้อง ตำแจ่วหนึ่งผักไว้แล้วค่ะ หนึ่งผักไว้แล้วแล้วก็ อ่า นึ่งปลาไว้แล้วค่ะ ปลานึ่งสองตัวค่ะวันนี้ค่ะ ใส่ น้ำมันไปนิดนึงค่ะให้หอมหอม นี่ค่ะ ขั่วพริกขั่วกระเทียม ขั่วหอมแดงค่ะพี่น้อง ตำแจ่วตำแจ่วกับหนึ่งปลาลวกผัก อาหารพื้นบ้านเขาค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เบิ่งโคมพันเอ คั่วหอมกระเทียม พริกขี้หนู ตำแจ่วค่ะพี่น้อง คั่วให้หอมๆเลยค่ะนี่ค่ะ
มาแล้วเหรอ ได้อะไรมากินบ้าง
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ใกล้จะได้แล้วค่ะหอมแล้ว แม่ไอแม่จามแล้วค่ะ คั่วหอมๆ สุกแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะปึ๊บ ปิดไฟเลยค่ะ นี่ค่ะ คุมพันนึ่งปลาแล้วก็นึ่งผักสุกเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะผักกาดดอก เดี๋ยวคุมพันจะจัดใส่จานให้ เอฟ ซี ดูนะคะคุมพันตำพริกเสร็จก่อนนะคะนี่ค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้องอาหารบ้านนอกเขาธรรมดานี่แหละค่ะแซ่บๆอยู่กินตามวิถีพื้นบ้านเรานี่แหละค่ะ แซ่บๆอร่อยอร่อยเลยค่ะ มาดูการตำพริกกันนะคะการตำแจ่วค่ะพี่น้อง เอามาดูกันเลยค่ะตำเลยค่ะพี่น้อง ตำก่อน คั่วพริก คั่วพริก คั่วกระเทียมคั่วหัวหอมค่ะพี่น้อง แล้วก็มาตำ แซ่บๆเลยเด้อค่ะจ้ำ กินกับหนึ่งผาลวกผักโอ้แซ่บเด้อค่ะพี่น้อง ตำให้แหลกจากน้อย หนึ่งปลาตำเจ้าค่ะพี่น้อง แซ่บๆเด้อค่ะมื้อนี้ พี่น้องคุมพันกำลังตำ ตำให้แหลก หนึ่ง เอาทีนี้ก็ใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะนี่ค่ะ น้ำปลาร้าสุกแล้วนะคะเนี่ยใส่ลงไปเลย ใส่น้ำปลาร้าใส่ผงนัว แซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง นี่เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยว กุมพันจะตักให้ดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะนึ่งปลาตำแจ่วเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะตำแจ่วแซ่บๆนี่ค่ะ ตำแจ่วอร่อยอร่อยแซ่บๆกับหนึ่งปลากับหนึ่งดอก กะหล่ำดอกค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้องคนนะโอ้สุดยอดเลยเด้อค่ะพี่น้อง คนนะโอ้ อร่อยเลิศรสเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ หนึ่งปลาตำแจ่วเด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งปลาตำแจ่ว หนึ่งกะหล่ำดอก แซ่บๆเลยค่ะนี่ค่ะสุดยอดเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ